วันนี้เราจะมาทำกะเพราเนื้อเสือนะครับ วัตถุดิบหลักเราก็มีเนื้อเสือร้องไห้นะครับ กระเพรานะครับ กระเทียม พริกขี้หนู พริกไทย แล้วก็พริกป่น น้ำมันหอย น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำตาล ผงปรุงรสนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาเตรียมเนื้อก่อนนะครับ เราก็เลาะผักผังผืดออกนะครับ เมื่อได้เป็นชิ้นเล็กๆ เราก็สับพอหยาบๆนะครับ ไม่ต้องสับจนละเอียดจนเกินไปนะครับ พริกนะครับ กระเทียมนะครับ พริกไทยนะครับ แล้วก็ดอก กระเพรานะครับ ตำพอให้ หยาบๆนะครับ ไม่ต้องตำจนละเอียดจนเกินไปนะครับ เมื่อได้ที่นะครับ เราก็ไปปรุงกันเลยนะครับ ตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้ เมื่อกี้นะครับ เราก็ผัดให้พอมีกลิ่นหอมนะครับ ครับ เมื่อเครื่องหอมจนได้ที่นะเราก็ลงเนื้อสัตว์นะครับ เนื้อเสือ ผัดให้เนื้อ คายน้ำ แล้วก็ตึง เมื่อเนื้อสัตว์เริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เราก็มาถึงขั้นตอนการปรุงนะครับ น้ำมันหอยนะครับ นิดหน่อยนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ น้ำปลานะครับ ขอบกระทะนะครับ น้ำตาลนะครับ พริกผงนะครับ เพื่อเพิ่มความเผ็ดนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสเล็กน้อยนะครับ นะครับ เมื่อปรุงรสจนได้ที่นะครับ เราก็ปิดท้ายด้วยกะเพรานะครับ จากนั้นก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ